คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่สุภาพ บุคคลที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็โอเคครับท่านผู้ชมที่น่ารัก หลายๆทุกท่านทุกคนด้วยนะ ก็วันนี้อยู่กับที่หน้าเว็บ AMB 797 อีกแล้วนะ วันนี้ผมจะเลือกเล่นเกมเลยแป๊บนึงนะ มาเป็นค่าย PG แล้วนะครับวันนี้ เขาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ เล่นเกมแมวดีปะ นี่นะครับโชคดีมิโกะ ชื่อแมงคนน่ารักอะ มาวันนี้ผมเอาทุนมา 2,000 เท่านั้นเพียงเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นรอยที่ผมเล่นไว้ ตั้งนานแล้วนะไอ้ 3,700 นะครับ มาเดี๋ยวดูตารางการจ่ายนิดนึงผมลืมละ scatter แมวแพง ไว้ ก็รายจ่ายก็ประมาณนี้นะครับ นะตัวแพงสุดก็เป็นแมวนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูตารางอันนี้ก่อน ฉับฉับประดับชะดับ โอเคมา เสียเวลา มาวันนี้มาซื้อ free spin กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองกดไปสักทีสองทีก่อนมา75 บาทนะครับ ซื้อที่เท่าไหร่ดีวะ10 บาทอ่ะบาทเอาไป10 บาทก็10 บาทครับไม่ต้องเลือกนานนะฮะ ยิ่งเลือกนานยิ่ง โอกาสแตกยิ่งยากนะครับผม เอาแบบ basic ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันแตกเดี๋ยวผมจะลองขึ้น bet แล้วก็ซื้อดูนะ โอเคนะโอเคนะ นะครับ10 ที จะได้ scatter ได้หลายตัวมันจะได้บวกแบบ20 ทีอย่างเงี้ยโอ้โห เวอร์เกินไปเปล่า นะครับก็เพื่อนๆที่หลายๆคนก็ ยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับแมวก็ถ้าเข้ามามันก็เป็นตัวคูณนะท่านผู้ชมนะ โหไม่แตกเลยว่ะ คูณมาดิ คูณ2คูณ2 เรียบร้อยครับคูณ18นี่นะครับบางทีแม่งเข้าคูณไว้แต่มัน ไม่มีตัวจ่ายอ่ะ นะแบบนั้นก็แย่นะครับ คิว อะไรต่อเนื้อมาว่ะซูชิหรือเนื้อ10มาต่อ ไหลว่าท่านผู้ชมมั่งไหลว่า เอาเรื่องครับ ซูเปอร์เมกะไป โอเค10ฟรีได้ 1,300 นะคุ้มอยู่นะครับกำไร500มารอบนี้ แบบจวดๆไปเลย ถ้ารอบนี้ถ้ามันไม่แตกผมก็พอแล้ว <laughs> เราซื้อพอประมาณครับอย่าไปฝืนเกินตัวนะ เพราะว่าผมเคยแล้วแล้วก็เจ็บมาเยอะนะครับผม โอเคจะได้4ตัว เท่าเดิมนะครับ ซูชิเรียบร้อย ซูชิแพงอยู่นะ ถ้าเกือบเต็มช่องนี้โคตรแพงอ่ะ แมวมา คูณ2คูณ6โอ้โห มีแต่ตัวคูณวะ คูณ10ไปละ มันต้องแบบนี้ออกหน่อยพี่ชาย เรียบร้อยเปลี่ยนหน้าไม่แตกด้วย ผมว่ารอบนี้ผม มีโอกาสเกลือค่อนข้างจะสูงเลยนะ 70% เลยนะครับผม <laughs> ดูจากทรงแล้ว ฟรีสปริงก็จะหมด ได้แค่เนี้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิเหี้ยแค่ กด scatter เรียบร้อยเกลือแน่ๆ โอ้ยเอมาว่ะเอมาอยู่ครับ วายด้วย วายมาอีกครับ นี่นะผมชอบมากเลยถ้ามันเปลี่ยนเป็นวายเนี่ย ไม่ต้องเอาตัวอื่นนะขอแค่วายนะผมแต่เวลามันแตกผมขอแค่นั้นแหละ โอเคแต่ไม่เป็นไรกำไรมาอีกแล้วครับ600 3,100นะครับผมตอนนี้ มา 3,000 เยอะเกินว่ะไม่เอา 2,000 พอครับ นะเราเล่นใจเย็นๆนะครับผม ไม่ต้องไปรีบร้อน อันนี้เป็นไม้สุดท้ายดีกว่านะที่ผมจะซื้อนะครับ ถ้าได้ก็เป็นกำไรถ้า ไม่ได้นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <coughs> เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ ธรรมดาท่านผู้ชมการพนันมันมีได้มีเสีย โอ้โห โอ้โห เกินไป มันเกินไป รอบนี้มันเกินไปท่านผู้ชม ดูดิ คูณ10คูณ20อุ้ยอุ้ยมาอยู่ มาอยู่ ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดมากนะ ผมว่า สำหรับวันนี้นะครับ โอเค ต่อไหม ต่อไหม มีต่อเปล่า โอ้โห หมดสิทธิ์ได้492 บาท เกลือไปครับรอบนี้ โอเคท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับ ก็เหลือ 2,100 ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียง เท่านี้พอนะครับผม แล้วก็เซฟไว้ไปเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่านะครับ ก็ไปละบายทุกคน